คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักประกาศิต ซึ่งได้พระนางอย่างพี่ป๋อและแอฟมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกและก็ได้ป้าแจ๋วมากำกับการแสดง
ถ่ายพี่ถ่ายเลยผู้ชายทำไม
แอบค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เจโดนป้าแจ๋วเหวี่ยงเจนั้นจึงขอกลับลำด้วยการนำเสนอป้าแจ๋วในมุมมองใหม่ๆ
ไม่ได้หมดรอยสักจริงๆไม่ชอบรอย
อันนี้โอเคมากป้าแจ๋วอ่านหนังสือถ่ายได้
ฮะมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเห็นไหมฮะเห็นไหม เห็นไหม นั่งมาอย่างนี้เห็นไหมนั่งมาอย่างนี้เห็นไหมรับรองว่าหน้าท้องแข็งมากพวกนี้เป็นยังไงไม่ได้คนนี้ต้องปิดปิดบังบังกันหมดแต่พี่แบงค์ ปึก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 เหมือนลูกระนาด
เฮ้ยตายตายอยู่ตรงนั้นก็เรื่องผู้ชายอยู่ตรงนี้ก็เรื่องผู้ชาย อ่านหนังสือก็ยังไม่วายเกี่ยวกับผู้ชาย แอะ แล้วไม่ทราบว่าป้าแจ๋วจะให้ถ่ายช่วงไหนคะในเมื่อไม่มีเวลาไหนเลยที่ชีวิตป้าแจ๋วจะไม่มีเรื่องผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ คุณผู้ชมคะย้ายจากเรื่องผู้ชายของผู้กำกับมาสนใจพระเอกอย่างพี่ Poh Natthawut กันบ้างเมื่อไรที่มีเวลาว่างพี่ป๋อนั้นก็จะหยิบกีตาร์คู่กายมาเล่นและร้องเพลงให้บรรดาทีมงานกับนักแสดงได้รับฟังเป็นประจำ
พอสักเพลงกันนะ
มาเชิญเลยค่ะเชิญเล่นในคุณผู้ชมของเจได้ตกตะลึงว่าพี่ป๋อร้องเพลงเพราะขนาดไหน
ไปซื้อเอาก็ได้วะ
ดาวต้อง ไม่ลืมวันก่อนแล้วคอยคอยก่อนมีไว้ เป็นก็เป็นกรรม เรื่องแดงแดง รัง ก็นะ
แอะโทษนะคะ แน่ใจใช่ไหมคะว่าไอ้ที่กำลังทำอยู่เนี่ยร้องเพลงไม่ได้บ่นอะไรอยู่
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง
เรื่องแดงแดง รัง
ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง
คุณผู้ชมค่ะในวันนี้มีการถ่ายทำฉากที่พี่ Poh Natthawut ต้องโดนนางเอกสาดอึวัวใส่ โดยก่อนถ่ายทำพระเอกนั้นก็ได้เดินมาให้กำลังใจกับนางเอก
ศาสตร์ไม่ถึงดูทรงแล้วไม่มีแรง
ไหนจะลองยกก่อน
เอาเอาเตรียมผ้ามามามา
ศาสตร์ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ศาสตร์ยังไงให้มันผมว่าศาสตร์ยากนะ งง งงแต่ศาสตร์แล้ว ฮัลโหล you okay?
เออเออ ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ดูให้กำลังใจกันมากเลยค่ะแพ่
เฮ้ย
พ่อแม่เจ้า โดนเต็มหน้าเต็มหูเต็มคอเลย
แล้วคนนั่ง กันใหญ่เลยอะ
ถูกใจมากคิดว่าจะทนหน้า
มีหนำซ้ำยังไม่มีใครเมตตาสงสารเดินมาเช็ดนงเช็ดหน้าให้ก็ไม่มี มีแต่ขำซะจนถ่ายทำไม่ได้ โดยเฉพาะผู้กำกับที่ดูจะสาสะใจกับฉากนี้เป็นที่สุด แอะพี่ปอคะ จำได้ไหมคะว่าพี่ปอ ได้เคยดูถูกเขาไว้ยังไง
ศาสตร์ไม่ถึงดูทรงแล้วไม่มีแรง
สิ่งนี้เขาเรียกว่า กรรมสนองค่ะ